สวัสดีค่ะ วันนี้งานสภานักเรียนโรงเรียนบ้านคลองช้าง จะพาทุกท่านไปชมการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ zero waste school ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 และวิธีจัดการขยะดูแลสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน หลายท่านอาจสงสัยว่าโรงเรียนของเรามีพื้นที่จำกัด แต่นักเรียนมีจำนวนมาก น่าจะมีปัญหาต่อการกำจัดขยะ ดังนั้นโรงเรียนของเราจึงมีนโยบายและการดำเนินงานดังต่อไปนี้ 1. ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพและการเรียนรู้ที่ดี โดยจัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ให้สะอาดสวยงาม และมีความปลอดภัย โรงเรียนได้เตรียมจุดล้างมือตามจุดต่างๆ ภายในโรงเรียน เมื่อนักเรียนมาถึงหน้าประตูโรงเรียน จะมีการคัดกรองโดยการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และล้างมือทุกครั้งก่อนเข้าโรงเรียน โดยเน้นการล้างมือที่ถูกวิธี 7 ขั้นตอน ซึ่งจะมีการวางท่อน้ำทิ้งไปตามต้นไม้ต่างๆ ในบริเวณโรงเรียน 2. โรงเรียนมีการแจกหน้ากากผ้า โดยจะไม่ใช้หน้ากากแบบใช้แล้วทิ้ง เพื่อเป็นการกำจัดขยะตั้งแต่ต้นทาง ในกรณีที่มีผู้มาใช้บริการถอดหน้ากากทิ้งไว้ เรามีวิธีการจัดเก็บและกำจัดดังนี้ 3. โรงเรียนมีการตั้งเจลล้างมือแอลกอฮอล์ไว้หน้าห้องเรียนทุกชั้นเรียน โดยจะใช้แบบชนิดเติมเพื่อเป็นการลดปริมาณขยะภายในโรงเรียน 4. โครงการอาหารกลางวัน ทางโรงเรียนมีกิจกรรมให้นักเรียนใช้ของส่วนตัว โดยนักเรียนแต่ละคนจะมีจาน ช้อน แก้วน้ำ และผ้าขนหนูเป็นของตัวเอง นักเรียนจะรับประทานอาหารตามชั้นเรียน มีการกำหนดมาตรการเว้นระยะห่าง เพื่อเป็นการลดการแพร่เชื้อโรคจากการใช้สิ่งของร่วมกัน อีกทั้งยังเป็นการลดการใช้ขยะแบบใช้ครั้งเดียว Single Use Plastic ซึ่งเป็นการ reduce หรือการลดการใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และนอกจากนี้โรงเรียนยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการลดขยะตั้งแต่ต้นทาง โดยยึดหลัก 5RS ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. กิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิล จะมีการรับซื้อขยะรีไซเคิลจากห้องเรียนต่างๆ ภายในโรงเรียน โดยรับซื้อขยะทุกๆ วันศุกร์ของสิ้นเดือน และมีการกำหนดมาตรการการเว้นระยะห่างในการมาใช้บริการ และล้างมือทุกครั้งที่ใช้บริการเสร็จ 2. กิจกรรมแยกได้ด้วยมือเรา เป็นกิจกรรมที่เน้นการจัดการขยะทั่วไปตั้งแต่ต้นทาง โดยเฉพาะห้องสหกรณ์โรงเรียน จะมีการวางถังขยะ เพื่อให้นักเรียนแยกขยะแต่ละประเภท จึงทำให้ขยะไม่ไปเกลื่อนตามบริเวณต่างๆ ในโรงเรียน 3. กิจกรรมขวดขยะรักสิ่งแวดล้อม Eco Brick เป็นกิจกรรมที่เน้นการจัดการขยะทั่วไป โดยนักเรียนแต่ละคนจะมีขวดพลาสติกประจำตัว แล้วนำขยะของตนเองใส่ลงในขวด เพื่อเป็นการลดการใช้ขยะร่วมกัน อีกทั้งยังสามารถจัดการขยะทั่วไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. กิจกรรมถังหมักรักโลก Green Cone เป็นกิจกรรมที่เน้นการจัดการขยะอินทรีย์ที่มาจากห้องครัว โดยแม่ครัวจะมีการแยกขยะ แล้วนำขยะประเภทขยะอินทรีย์ไปทิ้งในถังที่เตรียมไว้ ซึ่งถังจะมีการปิดฝาอย่างมิดชิด เพื่อป้องกันแมลงวันตอม และลดเชื้อโรค 5. กิจกรรมน้ำหมักชีวภาพ และน้ำยาอเนกประสงค์ เป็นกิจกรรมที่เน้นการจัดการขยะอินทรีย์ประเภท เปลือกผลไม้รสเปรี้ยว โดยการทำน้ำหมักชีวภาพ แล้วนำมาทำน้ำยาอเนกประสงค์ เพื่อใช้ในการล้างห้องน้ำ ล้างจาน และเครื่องครัวต่างๆ เป็นการลดค่าใช้จ่ายของโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีการนำน้ำหมักชีวภาพไปใช้รดน้ำต้นไม้ และเทในคูระบายน้ำทุกๆ สัปดาห์ เพื่อเป็นการดับกลิ่น 6. กิจกรรมแปลงผักรักสุขภาพ และปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง เป็นกิจกรรมที่เน้นการจัดการขยะอินทรีย์ประเภทใบไม้ มาทำปุ๋ย แล้วมาผสมดินปลูกผักสวนครัว 7. กิจกรรมคลังสมบัติขยะแปลงร่าง และขยะแปลงร่างสร้างมูลค่า เป็นกิจกรรมที่เน้นการจัดการขยะทั่วไป ประเภทถุงนมจากห้องเรียน ซึ่งมีจำนวนมาก โดยมีการกำหนดจุดรวบรวมถุงนม หลังจากที่นักเรียนล้างทำความสะอาด และผึ่งแดดให้แห้ง จากนั้นจะนำขยะที่รวบรวมมาเก็บเป็นคลังขยะ เพื่อสามารถจะนำขยะเหล่านี้มาแปลงร่างประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆ เป็นการ reuse หรือเป็นการนำขยะกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งโรงเรียนยังมีนวัตกรรมที่มีชื่อว่ากระถางรักโลก Eco Flower Pot ซึ่งเป็นการนำถุงนมที่รวบรวมมาจากห้องเรียนมาหลอมขึ้นรูปเป็นกระถาง ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ ส่งผลให้ขยะทั่วไปสามารถนำมารีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพ จากการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ส่งผลให้โรงเรียนบ้านคลองช้าง เป็นโรงเรียนที่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพและการเรียนรู้ที่ดี เพราะโรงเรียนมีบริเวณพื้นที่ที่มีสีเขียว อาคารที่สะอาด มีความปลอดภัย อีกทั้งยังมีการกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นจุดคัดกรอง จุดล้างมือ จุดวางแอลกอฮอล์ และการเว้นระยะห่างให้กับนักเรียน ทำให้ผู้ปกครองและชุมชนมีความไว้วางใจ และเชื่อมั่นในความปลอดภัยของบุตรหลานต่อการดำเนินงานของโรงเรียน